สวัสดีครับมีคอมเมนต์ถามเข้ามาว่า ดูมาหลายเวอร์ชันสงสัยว่าเอี้ยคังเนี่ยเลวจริงหรือว่าสถานการณ์พาไป ผมตอบให้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าเอี้ยคังเนี่ยนิสัยไม่ดีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาเลวมาก่อนที่จะรู้ความจริงเรื่องชาติกำเนิดเพียงแต่ว่าความเลวในตอนนั้นนะผมว่ามันก็เหมือนเด็กที่ถูกตามใจจนเสียคนทั่วๆไปมันยังไม่ได้ทำอะไรที่แบบชั่วร้ายมากๆแต่พอมารู้ความจริงเรื่องชาติกำเนิดสถานการณ์มันก็พาให้ต้องทำอะไรต่างๆที่มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถามว่าสถานการณ์ที่เขาเจอเนี่ยมันน่าเห็นใจไหมผมว่ามันก็น่าเห็นใจจริงๆแหละแต่ถ้าจะบอกว่าเดิมทีเขาเป็นคนดีแต่สถานการณ์ทำให้เขาเลวเนี่ยอันนี้คงจะไม่ใช่แล้วเพราะว่าเขานิสัยแย่มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ฉากเปิดตัวมาเนี่ยก็ไปที่งานประลองของมดเนียมชือใช่ไหมซึ่งเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาแต่งงานกับพวกสาวชาวบ้านอยู่แล้วก็คือจะไปป่วนไปแกล้งเขานั่นแหละ ร้ายกว่านั้นก็คือพอมันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาก็แอบสั่งทหารนะให้ไปจับสองคนนั้นไปขังเพราะว่าถ้าเรื่องถึงหูของครูชูกี่เนี่ยเขาจะเดือดร้อน ดังนั้นก็เลยอาจจะทำอะไรรุนแรงไม่ได้เขาก็เลยวางแผนนะใช้วิธีพูดล่อลวงตามที่เขาบอกว่า จะกล่าววาจารื่นหูหลอกให้พวกนั้นกลับบ้านไปรอคอยเขาอย่างงมงายไปชั่วชีวิต ซึ่งแน่นอนเมื่อเอามาบอกกับแม่แบบนี้แม่ของเขาคงจะไม่ยอมให้ลูกทำชั่วแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าเอี้ยคังก็เตรียมแผนไว้แล้วเขาไปหักขากระต่ายแล้วก็เอามาให้แม่รักษาเพื่อจะเบี่ยงเบนความสนใจของนางฉากนี้ก็แสดงออกถึงจิตใจที่อำมหิตของเขาแต่นางเขาเลวมาตั้งแต่ต้นแล้วแหละ ทีนี้ก็มีคนถามอีกว่าเอี้ยคังเนี่ยเป็นคนไม่ดีเป็นความผิดของใครคูชูกี่หรือว่าเปาเซียเยาะเออถ้าเจอคนเลวเราต้องไปหาคนผิดว่าเขาเลวเพราะใครผมว่ามันก็น่าจะมาจากหลายๆส่วนรวมกันนะหนึ่งในนั้นก็ต้องเป็นท่านอ๋องอ้วนงวนอั้งเลี้ยงนั่นแหละที่เลี้ยงแบบตามใจ แต่จะว่าไปเขาก็อาจจะไม่รู้สึกว่าลูกตัวเองเลวร้ายอะไรหรือว่าเป็นปัญหาที่ตรงไหนเพราะว่าเกิดมารวยเนี่ยก็ต้องใช้เงินก็ต้องฟุ้งเฟ้อใช่ไหมเกิดมามีอำนาจเนี่ยก็ต้องใช้อำนาจสิซึ่งตัวท่านอ๋องเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่ดีเด่อะไร ส่วนปาเซยะนางเป็นคนดีแต่ว่านางไม่ค่อยทันลูกชายนางคือเอ๊ะคังเนี่ยฉลาดตอนอยู่ต่อหน้าแม่ก็ทำเป็นเด็กดีอย่างเอากระต่ายมาหักขาเนี่ยแล้วก็แกล้งว่าไปเจอมาสงสารก็เลยเอามาให้นางรักษานางก็ดูไม่ออกส่วนอาจารย์ของเอี้ยคังก็คือครูชูกี่อันนี้มาทีหลังคือครูชูกี่ตอนที่หาเอี้ยคังเจอก็เป็นตอนอายุสักเจ็ดขวบได้แล้วพอมาเจอก็รู้สึกได้เลยว่าเด็กเนี่ยนิสัยไม่ค่อยดีตามที่เขาบอกว่า มันลุ่มหลงต่อลาภยศสรรเสริญไร้ซึ่งน้ำใจ มีอยู่หลายครั้งที่อบรมสั่งสอนจริยธรรมต่อมันเด็กน้อยนี้ล้วนใช้เล่ห์ลิ้นคารมแซงเป็นคล้อยตาม หากไม่ได้มีนัดกับพวกเจ็ดประหลาดเนี่ยอาตมาไหนเลยมีความอดทนเสียเวลากับมันอีกก็คือครูจูกิก็ไม่ค่อยชอบนิสัยของเอี้ยคังมาตั้งแต่แรกเจอตอนเด็กๆแล้วแหละแต่ว่าถ้ามองว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องหาทางอบรมให้เป็นคนดีให้ได้ก็ถือว่าเขาทำหน้าที่ได้ไม่ดีเลย คือเขาไม่ค่อยได้สอนอะไรเท่าไหร่นะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมเอี้ยคังไม่เก่งกว่านี้ เพราะว่าครูชูกีเนี่ยเก่งกว่าพวกเจ็ดประหลาดตั้งเยอะ แล้ววิชาสำนักชวนจีนเนี่ยก็เป็นยอดวิชา ขนาดเบงเง็กนะไปสอนก๊วยเจ๋งแค่สองปีก็ยังเก่งขึ้นเยอะเลย และเอี้ยคังเนี่ยฉลาดกว่าก๊วยเจ๋งไม่รู้กี่เท่า มันควรจะต้องเก่งกว่าก๊วยเจ๋งเยอะใช่ไหม แต่ที่ไม่เป็นแบบนั้นเพราะว่าหนึ่งคือครูชูกีตั้งใจจะให้เอี้ยคังเนี่ยแพ้ก๊วยเจ๋งมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และสองคือเขาเดินทางออกปราบพวกเหล่าร้ายไปทั่ว ก็เลยไม่ได้มีเวลามาสอนเด็กคนหนึ่งตลอด คือครูชูกิเนี่ยเขาไม่ได้ยึดติดกับผลแพ้ชนะของการประลองนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็ท้าประลองเนี่ยก็เพื่อจะให้มันจบเรื่องบาดหมางไป แล้วก็เพื่อจะให้มีคนช่วยตามหาเด็กด้วย ตอนนั้นเขาไม่ได้จะเอาชนะแต่แรก ตามที่เขาบอกกับก๊วยเจ๋งแหละว่า เรานิยมเลื่อมใสต่อคุณธรรมล้ำฟ้าของอาจารย์ทั้งเจ็ดของเจ้า ก็เลยมุ่งหวังให้เจ้าชนะ เจ้านี่ก็หมายถึงก๊วยเจ๋งนะ เพื่อจะเสริมสร้างชื่อเสียงของเจ็ดประหลาดกังหนำให้ระบือไกล บวกกับต้องออกพเนจรไล่ล่าฆ่าพวกขุนนางโฉดแล้วก็พวกโจรชั่วร้าย ก็เลยไม่ได้ทุ่มเทสมาธิจิตใจให้แก่เอี้ยคังอย่างเต็มที่ ดังนั้นถ้าจะบอกว่าเป็นความผิดของครูชูกี่ด้วย มันก็ใช่อะแหละ เพราะว่าเขาไม่ได้อบรมอย่างตั้งใจเต็มที่ แต่เอาจริงๆผมมองว่าความเลวในช่วงแรกๆของเอี้ยคังเนี่ย มันก็เลวในระดับทั่วไป แต่ที่ตอนหลังมันเลวขึ้นเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันโตขึ้นด้วย อีกส่วนก็เพราะว่าสถานการณ์มันพาไป จะว่าไปก็น่าเห็นใจอยู่ อยู่ดีก็มารู้ว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อ และอีกฝั่งที่เป็นพ่อแท้ๆเนี่ย โอ้โห สภาพก็ดูไม่ได้เลย คือคนนึงเนี่ยใส่เสื้อผ้าเก่าขานะ ใบหน้ากร้านก่ำแดดลม พอหันไปมองที่ท่านอ๋อง โอ้โห คนนี้กับสวมใส่อาภรณ์เลิศหรูเปี่ยมด้วยราศี มันก็ทำใจยากใช่ไหม และที่สำคัญเลยคือทุกคนเนี่ยก็พยายามจะกดดันเขาให้ต้องฆ่าพ่อที่เลี้ยงดูตัวเองมาอย่างดีตลอด สิบแปด ปี ดังนั้นที่เอี้ยคังเลือกอยู่ทางท่านอ๋องเนี่ย มันไม่ใช่แค่เพราะว่าเขาบ้าลาภยศอย่างเดียว แต่ว่าเขาก็รักท่านพ่อที่เป็นท่านอ๋องเขาจริงๆเหมือนกัน ที่พอมาเจอแบบนี้มันก็ต้องเลือกระหว่างพ่อแท้ๆที่ไม่เคยเลี้ยงดู กับพ่ออีกคนที่เลี้ยงมาด้วยความรักตลอด สิบแปด ปี และไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็จะเป็นคนเนรคุณ มันเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับเด็กอายุ สิบแปด คนหนึ่ง แล้วก็ไม่มีใครเข้าใจเขาด้วย แม้กระทั่งมกเนียมชื้อนางก็เป็นอีกคนที่กดดันเขาเหมือนกัน แล้วพอเขาตัดสินใจเลือกอยู่ฝั่งท่านอ๋องมันก็เลยต้องทำเรื่องเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจากเดิมก็เลวอยู่แล้ว แถมเป็นคนฉลาดเจ้าเล่ห์มันก็เลยไปกันใหญ่ คือถ้าเขารู้ความจริงตั้งแต่เด็กๆนะ เรื่องอาจจะต่างไป อาจจะทำใจได้ก่อนหรือเปล่า หรือว่าถ้าพาหนีไปให้ไปอยู่นอกวัง เรื่องอาจจะเป็นอีกแบบนึงหรือเปล่า ซึ่งก็มีคนคอมเมนต์ถามอีกว่า ผมสงสัยครูชูกี่ที่ไล่ฆ่าพวกกิมตั้งแต่ต้นเรื่อง ทำไมถึงยอมให้เอี้ยคังไปเป็นลูกบุญธรรมของท่านอ๋องกิมก๊ก เออ ทำไมไม่บอกความจริงมาตั้งแต่แรก หรือว่าทำไมไม่ชิงตัวออกมาจากวัง อันนี้ต้องบอกว่าตอนแรกที่หาเปาเซยอเจอเนี่ยนางก็อยู่ในฐานะของสนมเอกของท่านอ๋องอยู่แล้ว ส่วนเอี้ยคังอายุเจ็ดขวบตอนนั้นน่ะก็อยู่ในฐานะลูกแท้ๆของท่านอ๋องตอนแรกคูจูกิเห็นนางได้ผัวใหม่เป็นท่านอ๋องกิมก๊กก็กะจะฆ่านางทิ้งแต่ว่าพอเห็นนางยังอยู่บ้านซอมซ่อยังนึกถึงผัวเก่าก็เลยทำไม่ลงนะทีนี้ในเมื่อไม่ฆ่าแล้วจะเอาไงต่อถ้าจะฉุดนางหนีออกจากวังผมว่ามันก็คงจะไม่เหมาะเพราะว่านางเนี่ยก็เต็มใจอยู่ที่นั่นไปฉุดออกมาเนี่ยข่าวมันก็จะออกมาว่านักพรตชวนจินบ้ากามฉุดสนมเอกของท่านอ๋องกิมก๊กไปและการที่ลูกเมียของคนระดับท่านอ๋องถูกฉุดไปเนี่ยมันคงจะเป็นเรื่องใหญ่ฝั่งนั้นคงต้องออกตามล่าเต็มที่แล้วถ้าสมมุติเอาออกมาได้แล้วจะให้ไปอยู่ที่ไหนใครจะดูแลเพราะว่าเอี้ยคังเนี่ยก็ยังเด็กปาเซยอก็ไม่ใช่ผู้หญิงแบบแข็งแกร่งนางก็ต้องการคนดูแลเหมือนกันซึ่งจะให้คูชูกีกระเตงสองแม่ลูกท่องยุทธจักรไปปราบเหล่าร้ายไปทั่วเนี่ยคงจะไม่ไหวมั้ง ก็คงต้องหาที่หลบซ่อนเพื่อจะหนีการตามล่าของท่านอ๋องนะคือมันก็ทำได้แหละระดับคูชูกิเนี่ยทำได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้ารอให้เอี้ยคังโตกว่านี้ก่อนให้ดูแลตัวเองได้แล้วก็ดูแลแม่ได้ด้วยมันจะดีกว่าเขาก็เลยรอส่วนที่ไม่บอกเรื่องพ่อที่แท้จริงตั้งแต่ตอนเด็กๆก็เหตุผลเดิมแหละคือเด็กมันลุ่มหลงต่อลาภยศมันยังไม่พร้อมที่จะรู้ความจริงยังไม่พร้อมที่จะเชื่อเขาก็กล่าวว่าจะบอกหลังจากวันประลองเนี่ยแหละตามที่ในนิยายบอกว่าความจริงคิดรอให้มันประลองฝีมือกับก๊วยเจ๋งก่อนไม่ว่าใครแพ้ชนะค่อยบอกชาติกำเนิดที่แท้จริงและรับตัวแม่มันออกมาหาที่เร้นกายพักอาศัย ดังนั้นทั้งหมดเนี้ยถ้าจะโทษว่าเป็นความผิดของครูชูกี่มันก็พอได้อยู่ผมว่าเขาตัดสินใจผิดนั่นแหละ ซึ่งตัวเขาก็เสียใจนะตามที่เขาบอกว่าเราไม่ได้ให้วิชาอันเลิศเลอยังพอทำเนาที่ไม่สมควรที่สุดคือไม่ได้อบรมกล่อมเกลามันให้เป็นลูกผู้ชายอันผ่าเผย หรือตอนท้ายที่เอคังตายคูจูกิก็คิดในใจ คูจูกีหวนนึกถึงตัวเองรับศิษย์โดยขาดความรอบคอบเพียงถ่ายทอดฝีมือแก่เอี้ยคังไม่ชักนำออกจากวังบุรุษหนุ่มคุ้นเคยกับความฟุ้งเฟ้อไม่อาจควบคุมตนในที่สุดประสบบั้นปลายเช่นนี้ต้องตำหนิตัวเองยิ่งกว่า ก็คือคูจูกิเขาก็ไม่ได้โทษว่าเอี้ยคังอย่างเดียวนะเพราะว่าเด็กที่มันโตมาในสภาพแวดล้อมที่ฟุ้งเฟ้อแบบเนี้ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้แหละเป็นเรื่องปกติเป็นตัวเขาเองนั่นแหละที่เป็นอาจารย์ที่น่าจะหาทางชักจูงนะให้ออกจากวังมาซะมากกว่า เอาแหละสรุปนะประเด็นแรกเอี้ยคังเลวมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ใช่เพราะว่าสถานการณ์พาไปนะ ส่วนประเด็นที่สองสถานการณ์ที่เขาเจอเนี่ยมันน่าเห็นใจไหมอันนี้แล้วแต่นะว่าใครจะมองยังไงแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมว่าเขาก็น่าเห็นใจส่วนประเด็นที่สามถ้าจะหาคนผิดว่าใครทำให้เอี้ยคังเลวส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่ได้โทษใครเป็นเฉพาะเจาะจงนะเพราะว่าผมมองว่าคนเราจะเลวเนี่ยมันก็ต้องรวมๆหลายๆส่วนแหละ มันก็ทั้งคนเป็นแม่ที่ไม่ทันลูกคนเป็นพ่อที่ตามใจลูกแล้วก็คนเป็นอาจารย์ที่แบบไม่อบรมสั่งสอนให้ดีแล้วคุณล่ะคิดว่าคนเลวที่เจอเรื่องแย่ๆเนี่ยมันยังน่าเห็นใจอยู่หรือเปล่าหรือรู้สึกว่ามันสมควรแล้ว และคิดว่าความเลวของเขาเนี่ยเป็นความผิดของใครมากที่สุดก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ปิดท้ายขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ